กลายเป็นประเด็นร้อนออนไลน์ในวันนี้น้องเบ๊อะรุดแจ้งความมีมือดีปลอม เฟซบุ๊ก ตัดต่อลามกทำให้ตัวเองเสื่อมเสีย อยู่ดีๆงานเข้าลูกทุ่งสาวน้องเบ๊อะมยุรา เจ้าของซิงเกิลล่าสุด เสี่ยงไว้เป็นแฟน เจอคนจิตป่วนคุกคามข่มขู่ จะตัดต่อภาพและคลิปลามกปล่อยโลกโซเชียล แถม inbox ส่งคำหยาบถึงคนในครอบครัวคนรอบตัว เพียงแค่เขาอยากดูเท้าแล้วตนเองไม่ให้ดูล่าสุดน้องเบ๊อะรวบรวมหลักฐานพร้อมน้องสาวที่โดนตัดต่อภาพลามกอนาจารแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี น้องเบ๊อะเผยว่าตอนหนูปล่อยเพลงเสี่ยงไว้เป็นแฟน คนนี้น่าจะเป็นผู้หญิง เขาไม่ได้ใช้เฟซจริงขอแอดเฟซหนู แล้วส่งข้อความคุยเรื่องเพลงหนูก็ตอบบ้างค่ะ หลังๆชักแปลกๆ ขอให้ส่งรูปเท้าให้หน่อย หนูอ่านอย่างเดียว เข้าคอมเมนต์หน้า เฟซบุ๊ก ด้วยคำไม่สุภาพหนูลบคอมเมนต์ทิ้ง แต่ก็แคปไว้หมดค่ะ เลยบล็อกไป เขาใช้เฟซอื่นมาเม้นแทน ส่งข้อความมาอีก ล่าสุด ขอเป็นเพื่อนกับคนในครอบครัว น้องสาวหนู เพื่อนครูที่ทำงานหนู ส่งข้อความไปคุย เขาสามารถดึงข้อมูลส่วนตัวของคนที่รับแอดออกมาได้ ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดสาธารณะ น่ากลัวมากค่ะ ล่าสุดข่มขู่จะเอารูปหนูไปตัดต่อภาพอนาจารคลิปโป๊และเอาลงโซเชียลต่างๆ น้องสาวหนูโดนตัดต่อไปเรียบร้อยแล้ว หนูกับน้องสาวก็ต้องรีบมาแจ้งความไว้ก่อนเรื่องจะบานปลายสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ ที่สุดหนูอาจจะต้องไปกรุงเทพเพื่อแจ้งความกับทางบก.ปอท.หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอีกครั้ง ฝากเตือนทุกคนไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีกรณีเสียหายเกิดขึ้นให้รีบแจ้งความพึ่งพากฎหมายค่ะ ขอยืนยันว่าไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะ เฟซหนูมีเฟซเดียวและอีกเฟซเป็นเฟซของค่ายเพลงค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยุคโซเชียลนี้เป็นดาบสองคมจริงๆเลยนะครับ แฟนๆต้องใช้วิจารณญาณและความระมัดระวังในการท่องโลกโซเชียลกันด้วยนะครับ ในวันนี้ข่าวป้านีลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วย แล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงไทยมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ